Nissan Navara สองจุดห้า อี Caliber สี่ ประตูเกียร์ manual เข้ามาแล้ว คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตร ออกรถฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า แถมโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน ใครสนใจคันนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A อีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาอีกแล้วนะคะ ทุกวันเลยนะคะ คนที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าเนี่ย จะเห็นการอัปเดตแล้วก็รีวิวรถให้ดูนะคะ ให้ชมทุกๆวันเลยนะคะ ก็ห้ามพลาดแล้วกันนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับนาวาร่านะคะ นี่เอาใจอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าโดดเด่นมากคันนี้นะคะ น่าสนใจจริงๆนะคะ กับคนที่อยากได้รถฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็อยากเป็นเจ้าของคันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ เพราะว่าสวยเดิมทั้งคัน สภาพป้ายแดง เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ คันนี้เป็น Nissan Navara นะคะ ตัว Caliber สองจุดห้า อี สี่ ประตูเกียร์ manual นะคะ เชื้อเพลิงดีเซล ไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้แล้วก็ไมล์เดิมด้วยนะคะ ไม่เคยผ่านการกรอไมล์เนาะ และที่สำคัญนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีสั่งทำพิเศษนะคะ สภาพสวยมากนะคะ แล้วก็ไมล์เนี่ยก็ถือว่าน้อยวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไฟหน้าของเขาได้ในส่วนของ multi-reflector นะคะ แล้วก็ไฟ daytime running นะคะ ดูคมแล้วก็ดูหล่อมากเลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ กระจังหน้าสวยเดิมทั้งหมดนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพเพิ่งเข้าจริงๆนะคะ สภาพเดิมจริงๆ ยังไม่ติดจอง ใครอยากได้นะคะ คันนี้จะซื้อสดนะคะ ก็คุ้มจะจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ค่าตัวนะคะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้น ลักษณะโดดเด่นน่าสนใจหนึ่งเลยนะคะ ใส่ล้อแม็กนะคะ มาให้นะคะ ล้อแม็กนี้นะคะ เป็นแม็กสีดำนะคะ ทูโทนตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ หกแฉก สกรูหกรูนะคะ เป็นแม็กที่แต่งมาจากเจ้าของเดิม ไม่ใช่แม็กแต่งสิ แค่เปลี่ยนแม็กมาเฉยๆเนาะ แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังใช้งานได้ยาวๆ ได้ขอบ สิบแปด ด้วยนะคะ สำหรับแม็กคันนี้ คือใครที่ชอบนะคะ ความเท่นะคะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับคันนี้ ถัดมานะคะ ด้านล่างรถสภาพเดิมจะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงของโช้คนะคะ อะไรต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมด รวมไปถึงบันไดทางขึ้น อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบ กระจกนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวกระจกนี้จะเป็นโครเมียมสวยนะคะ ที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมเช่นกัน Smart Entry มีให้นะคะ มาครบตัวนี้เนาะสี่ประตูเขาจะให้มา แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มนะคะ ขนาดของฟิล์มน่าจะหน้า สี่สิบ ข้าง หกสิบ รอบคันนะคะ ส่วนกันสาดยังไม่ได้ติดมาให้นะคะ ลักษณะรถรอบคัน สีเดิมสวยเดิมทั้งหมดนะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลย ใครที่อยากมาสัมผัสและทดลองขับนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีนะคะ แนะนำแล้วก็ให้ทดลองขับได้เลย จะพาช่างมาดูด้วยก็ได้นะคะอ่ะมาดูช่วงล่างนะคะ ฝั่งคัสซีนะคะ ฝั่งซ้ายนะนี่ ก็คือของเดิมๆนะคะ รถจะไม่มีรอยแก้ไขนะคะ จะไม่มีรอยดัดแปลง นี่คือคือสภาพคัสซีออกจากป้ายแดงมาเลยนะ ออกจากโรงงานมา แม็กล้อหลังไม่มีรอยขูดรอยแตกรอยร้าวนะ ไม่มีดูกันชัดๆเลย สติกเกอร์ข้างกระบะนะคะคาลิเบอร์นะคะ คือรุ่นของเขา ไฟท้ายเดิมสวยทั้งหมด โลโก้นาวาร่าอยู่ครบ กล้องมองถอยหลังใช้งานได้ปกติ ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมพร้อมโลโก้คำว่านิสสัน ทะเบียน เก้ากไก่งองู สองศูนย์หนึ่งสาม ได้ไปพร้อมกับตัวรถ พร้อมโลโก้คำว่าตัว E นะคะอ่ะไปดูใต้ท้องรถกันบ้างนะคะ นี่เลย ใต้ท้องรถนะคะแหนบเดิม ท่อเดิม สีแต้มสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ สีแต้มมาร์กตรงเพลากลางนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบแหนบไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการเสริม ไม่มีการเพิ่มเติมใดๆนะคะ สภาพรถเดิมทั้งคันแน่นอน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำนะคะ นี่คือสภาพรถ ตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่แม็กสีดำนะคะ ดูเท่หล่อไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี นาวาร่าแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้นาวาร่านะคะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็ล้อด้านหลังนะคะ ล้อด้านหลังก็เช่นกัน อันนี้ฝั่งขวานะคะจ๊ะจ๋าจะพยายามให้เห็นทุกล้อ เพราะว่าแต่ละคันนะคะ สภาพจะไม่มีรอยแตกเลยนะคะ แม็กนะคะให้เห็นสภาพเดิมๆสภาพใต้คัสซีก็เช่นกันนะคะ ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อน้องจ๊ะจ๋ามาเลยนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะ เบอร์นี้สายตรงหาน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำมากๆเลยนะคะ นี่ก็รอด้านหน้า นะคะ นี่คัสซีสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเปิดบริการทุกวันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะที่อยากได้รถคันนี้อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ติดต่อสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะและอีกอย่างคือดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะถูกนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะผ่อนสี่ปีหรือห้าปีนะคะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าแล้วก็อาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเช่นกันนะคะพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการอาชีพอิสระค้าขายขับแก๊ปขับไลน์แมนนะคะทุกอย่างซื้อได้หมดรายได้ cover ค่างวดอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำนะคะออกง่ายนิดเดียวนะคะปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมภายในนะคะกันเลย อ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมภายในนะคะอันนี้คือมุมกว้างนะคะ มุมกว้างแบบว่าโหเปิดประตูทั้งสี่บานไว้นะคะดูกว้างขวางมากนะคะแล้วก็ภายในดูใหม่นะคะเดี๋ยวอันดับแรกจะดูที่ แผงประตูนะคะแผงประตูตัวนี้จะคุมโทนสีดำนะคะตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นะคะที่รองแขน นะคะจะทำให้เพิ่มความนุ่มนะคะแล้วก็ ที่วางสัมภาระให้ค่อนข้างกว้างนะคะตัวนี้วางขนาดขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยนะคะนะคะความใหญ่ความกว้างนะคะแล้วก็มีที่ เก็บแก้วน้ำแก้วกาแฟคอนโซลหน้ากว้างขวางนะคะใหม่เดิมนะคะ วิทยุเชื่อมต่อได้บลูทูธได้นะคะแอร์นะคะตัวนี้เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะคะรวมมาถึงเกียร์แบบหก speed นะคะหนังหุ้มเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วก็คุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะก็จะมีสีเงินเมทัลลิกตัดบ้างนิดหน่อยตรงคอนโซลกลางนะคะแต่สภาพรถสวยเดิมหมดแน่นอนแล้วก็เบาะนะคะตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำของเดิมโรงงานนะคะก็มากับตัวรถเลยซึ่งรถคันนี้เดิมโรงงานจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อท้าให้มาดูที่เพชรยนต์นำช่างมาดูได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็จะพาดูรถแบบละเอียดเลยเนาะ นะคะนี่คือภายในนะคะส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะประตูที่สอง นี่เลยเห็นความใหม่กันไหมคะ น้องจ๊ะจ๋าอยากให้ เอฟ ซี นะคะได้เห็นได้แล้วก็ได้สิ่งที่ดีนะคะของอ่าน้องจ๊ะจ๋านะคะอยากมอบให้ลูกค้าแล้วก็อยากจะ บริการนะคะอยากแนะนำอยากให้ได้ดูแลนะคะลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าคนไหนที่ดูคลิปจ๊ะจ๋ามาแล้วนะคะแล้วพร้อมนะคะในการที่จะออกรถในช่วงนี้ให้นึกถึงจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะน้องยินดีให้คำแนะนำจริงๆนะคะดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะตรงนี้อยากให้เปิดใจมาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะคนอีสงอีสานนะคะเปิดภาษาอีสานมาเลยน้องจ๊ะจ๋าคุยได้นะคะภาษาไทยคุยได้ยกเว้นภาษาอังกฤษกับเขมรนะคะน้องจ๊ะจ๋าพูดไม่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะขนาดอ่าไม่วิ่งไป สองหมื่นหกพัน กิโลเนี่ยสภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยมาชมสภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะกันต่อก็อันดับแรกฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมนะคะสมบูรณ์แบบและใหม่มากเพราะไม่วิ่งแค่ สองหมื่น เนาะมันก็จะใหม่กริบหน่อยนะคะแล้วก็นี่เลยใครที่ข้างบนนะคะรอยพ่นสีโป๊สีไม่มีนะคะนี่คือสภาพรถเดิมโรงงานทั้งหมดรวมไปถึงถึงน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะแก้มซ้ายแก้มขวาอ่ะตัวนี้แก้มซ้ายรอยเม็ดอาร์ครบนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนี่แบตเตอรี่นะคะปีหกห้าเพิ่งเปลี่ยนไปเดือนสี่นะคะเพิ่งใช้ยังไม่ถึงปีเลยนะคะแบตเตอรี่แล้วก็นี่เลย สภาพนะคะด้านหน้าสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบ เดิมจริงๆนะคะรถคันนี้สภาพเดิมนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ได้คันนี้ไปนะคะคุ้มมากๆเลยบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงนะคะราคานะคะบอกเลยอยู่ที่ แปดแสน นะคะ แปดแสน นิดๆนะคะคันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์นี่ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะคะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า นะคะเชื้อเพลิงดีเซลอ่ะนี่เลยไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะอ่ะไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง สีแต้มมาร์กยังอยู่นะคะเครื่องยนต์เดิมสภาพเดิมอ่ะนี่นะคะดูกันชัดๆเลยนะคะว่าสภาพเครื่องยนต์ของเรานะคะสภาพเดิมแล้วก็รถไม่เคยผ่านการชนนะคะ เอฟ ซี คนไหนถ้ามั่นใจแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะบอกเลยว่าซื้อไปนะคะมีคันที่สองกลับมาซื้ออีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องจ๊ะจ๋านะคะเพื่ออาจะได้นะคะทักทายพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ